เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาหลังจากกินข้าวแล้วก็มานั่งพ่อพี่พ่อน้องเย็นๆอยู่ใต้ห่มไผ่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นไผ่เลี้ยงลำเกียงเกียงมอนมอนบ่มีน้ำตัดไปใส่ก็ง่ายเฮ็ดคอกไก่คอกเป็ดสว่างนะครับนอของเขาแซ่บถ้านอยาวขึ้นมาคาศอกอะ เผาไฟเคียนซุปถ้านออ่อนๆก็แกงใส่น้ำยานั่งใส่ยอดผักขาใส่เห็ดนะครับแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนะครับไผ่เลี้ยงนะครับ ปลูกไว้ได้พี่น้องเด้อน้ำฟังสาฟังหวยน้ำฝายกันดินพังดินสุดนะครับ เอาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับ ยังวนเวียนอยู่เกี่ยวกับปุ๋ยนะครับมีหลายท่านให้ความสนใจเข้ามาเบิ่งแล้วก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องจนบ่หวาดบ่ไหวมือหยิกมืองอเบิดพิมพ์ <laughs> นะครับแต่มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเพิ่นบอกว่าไอ้ วัตถุดิบที่บอกว่ามีค่าธาตุอาหารเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเมื่อเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยแล้วค่าธาตุอาหารมันจะยังทอเก่าบ่ท่านนะครับพี่น้อง นะครับมันจะยังทอเก่าบ่เช่น ไนโตรเจน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับวัตถุดิบตัวนี้ละใบอันนี้ละ ใบไม้อันนี้ละไนโตรเจน สามเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นวิเคราะห์วิจัยมาแล้วเมื่อเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยเหรอไนโตรเจนจะเหลือฮอด สามเปอร์เซ็นต์ คือเก่าบ่ท่านนะมื้อนี้จะมาคุยกับพี่กับน้องพร้อมกับยกตัวอย่าง วัตถุดิบชนิดหนึ่งที่ กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นเอาไปทดลองหมักนะครับพี่น้องนั่นก็คือ ผักตบชวานะครับเอาเอาว่าเรื่องตัวอย่างกันนะครับ ผักตบชวานี่นะครับพี่น้อง กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นเอาไปวิเคราะห์วิจัยตอนยังบ่ทันเป็นปุ๋ยตอนยังเป็นต้นอยู่นี่นะครับ ได้ธาตุไนโตรเจนอยู่ที่ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสหรือ P อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง ส่วนโพแทสเซียมอยู่ที่ศูนย์เออที่ สี่จุดเจ็ดห้า นะครับโพแทสเซียมค่อนข้างสูงเด้อไอไอผักตบชวาเนี่ยเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหวานได้เลยนะครับพี่น้อง เมื่อหมักเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับย่อยสลายดีแล้วเป็นปุ๋ยพร้อมที่จะใส่แล้วปุ๋ยหมักจากผักตบชวาเนี่ย เมื่อเอาไปวัดวิเคราะห์วิจัยหาธาตุอาหารบัดนี้ปรากฏว่า ไนโตรเจนลดลงนะครับคือตอนเป็นผักตบอยู่นี่ไนโตรเจน สองจุดสองแปด เมื่อเป็นปุ๋ยแล้วไนโตรเจนเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ด ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสำหรับไนโตรเจนนะครับ ส่วน ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนั่นเพิ่มขึ้นอย่างละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นก่อนเป็นปุ๋ยนี่ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับแต่พอเป็นปุ๋ยแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับฟอสฟอรัสเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมคือกันพี่น้องก่อนเป็นปุ๋ยนี่ยังเป็นผักตบอยู่นี่เป็น โพแทสเซียม สี่จุดเจ็ดห้า แต่พอเป็นปุ๋ยแล้วเป็น สี่จุดแปด นะครับเป็นยังจังเป็นจังสันนะครับพี่น้อง ซึ่งเพื่อนก็อธิบายไว้ว่านะครับ ในกระบวนการหมักนะครับพี่น้องจุลินทรีย์จะดึงเอาธาตุไนโตรเจนธาตุไนโตรเจนอยู่ในวัสดุหมักนะในกองปุ๋ยนะไปใส่เพื่อเป็นพลังงาน ในการย่อยสลายนะครับจึงเฮ็ดให้ปริมาณของไนโตรเจนลดลงเมื่อย่อยเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วไนโตรเจนจึง เหลือแค่ หนึ่งจุดสองเจ็ด จาก สองจุดสองแปด นะครับพี่น้อง ส่วนฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนั้น เพิ่มขึ้นเป็นอย่างจะเป็นอย่างสั้นเนื่องจากว่าจุลินทรีย์อยู่ในกล่องปุ๋ยเนี่ยไปเพิ่มความเป็นประโยชน์ให้กับธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมว่าง่ายคือเฮ็ดให้ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมละลายออกมานะครับละลายออกมาหลายขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับไปเพิ่มความเป็นประโยชน์ก็คือเพิ่มปริมาณฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนั่นเองนะครับนั่นนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้อง ท่านใดที่ได้วัสดุวัตถุดิบตัวใดก็แล้วแต่มาหมักแล้วนะหวังว่าอยากจะให้ธาตุอาหารมันคงอยู่คือกันครับที่เขาวิเคราะห์วิจัยในวัตถุดิบนั่นนะโอกาสที่จะเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับอาจจะมีการลดหรืออาจจะมีการเพิ่มส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจะเป็นการลดหลายกว่านะครับโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนซึ่งเป็นธาตุที่สูญเสียง่ายแล้วก็ในระหว่างการหมักจุลินทรีย์เอาไปใส่แน่สินะครับพี่น้องนะครับ อย่างเช่นพี่น้องได้ วัตถุดิบที่มีธาตุอาหารสูงๆมาหมักล่ะคือว่าธาตุอาหารจะเหลือซ้ำนั้นบ่นี่ก็บ่เหลือเด้ครับพี่น้องนะครับ คือจังกรณีแหนแดงนะครับพี่น้องที่บอกว่ามีไนโตรเจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เตี้ยเมื่อเอาไปหมักเป็นปุ๋ยแล้วจะมีไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับเอาเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ได้เต็มสูตรที่เขาได้นะครับอีกอย่างนึงนะครับค่าแร่ธาตุต่างๆอยู่ในวัตถุดิบเนี่ยเป็นมันเป็นค่าที่มีความแปรผันง่าย นะครับพี่น้องเนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่เฮ็ดให้ค่าธาตุอาหารนั้นบ่คงที่นะครับบ่คือปุ๋ยเคมีเขาปุ๋ยเคมีคันเขาว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้ากับสิบห้าเป๊ะเนี่ย ของเฮานะครับ บอกว่า หนึ่งจุดห้า เอาไปวัดจริงๆอาจจะบ่ฮอดหรือเอาไปวัดจริงๆหรือเมื่อใส่จริงๆอาจจะเกินเขาจึงกำหนดปุ๋ยอินทรีย์มาตรฐานว่า ไม่น้อยกว่านะครับพี่น้องอย่างเช่นไนโตรเจนไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สองจุดห้า ก็แล้วแต่ได้นะครับแต่ว่าบ่ให้ต่ำกว่านะนะนะครับพี่น้องถ้าไปเฉพาะเจาะจงว่าต้องเท่ากับเนี่ยบ่ได้เลยต้องไม่น้อยกว่าว่างสินะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า ค่าธาตุอาหารต่างๆมันบ่แน่นอนนะครับซึ่งมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เฮ็ดให้ ค่าธาตุอาหาร จะน้อยจะหลายอยู่กับที่พี่น้องเขาเฮ็ดนะอย่างเช่น แม่ยายสีกับพ่อยายมีหมักปุ๋ยคนละกองโดยวัตถุดิบเดียวกัน อาจจะเป็นในตัวไอ้ไอ้ผักตบชวาคือกันนี่แหละ เมื่อหมักเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแม่ยายสีอาจจะมีธาตุอาหารหลายกว่าพ่อยายมีก็ได้หรือพ่อยายมีอาจจะมีหลายกว่าแม่ยายสีก็ได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่จะเอ่ยต่อไปนี้นะครับพี่น้อง อันแรกนะครับค่าธาตุ ปัจจัยที่ทำให้ปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพหรือค่าธาตุอาหารสูงหรือต่ำ ขึ้นอยู่กับปัจจัยตัวนี้นะครับอันแรกเพิ่นบอกว่าวัตถุดิบที่นำมาหมักก็แน่นอนนะครับพี่น้องถ้าได้วัตถุดิบที่มี แร่ธาตุสูงๆมาหมักก็ย่อมจะมีค่าธาตุอาหารสูงนะครับพี่น้อง หรือวัตถุดิบหลายๆตัวร่วมกันก็ยิ่งจะได้วัดค่าธาตุอาหารสูงอย่างเช่น นอกจากจะมีกากถั่วเหลืองแล้วนะครับพี่น้องพี่น้องยังได้ปลาปนใส่น้ำยังได้เลือดแห้งใส่น้ำได้ห้ำเข่าใส่น้ำได้ขี้งัวขี้ไก่กระดูกปนใส่น้ำยิ่งจะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพสูงยิ่งไปขึ้นนะครับฉะนั้นค่าธาตุอาหารจะขึ้นหน่อยขึ้นหลายอยู่อันแรกนะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง อันที่สองเพิ่นบอกว่า ถ้าค่าอาหารธาตุอาหารจะหน่อยหรือจะหลาย ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีการผลิต เทคโนโลยีแบบใดล่ะ <coughs> บอกง่ายคือวิธีการเฮ็ดนะพี่น้องนะครับ เช่น หมักถูกวิธีนะครับตั้งแต่เริ่มการกอง กองปุ๋ยไปละเขาบอกว่าไม่ให้เกิน ห้าสิบเซนติเมตร แม่ยายสีเฮ็ดซะสามสิบได้บ่ได้นะครับพี่น้องไม่เกินก็คือต้องต่ำกว่าห้าสิบลงมานะครับพี่น้องผู้บางคนย่านแต่มันบ่งามฟาดไปกองเพียงข้อเนี่ยการย่อยสลายก็ย่อมจะบ่ดีการพลิกการกลับก็อาจจะบ่สะดวกหรือบางคนมักเรียบร้อยบ่เคยไปไกลจักเทื่อแล้วแต่มันสิเป็น บ่มีการไปพลิกไปพ่วนระบายอากาศระบายร้อนจะแห้งหรือจะเปียกไม่รู้ ถ้าตักไปใส่อย่างเดียวอันนี้ก็ถือว่า อ่าบ่ใส่ใจเนาะการย่อยสลายก็บ่ดีจุลินทรีย์ตายเรียบจังซี่นะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่า อาจจะมีธาตุอาหารสูงหรือต่ำจะมีคุณภาพหรือบ่มีคุณภาพอยู่ที่ เทคโนโลยีการผลิตด้วยนะครับพี่น้อง นะครับตัวที่สามที่เฮ็ดให้ปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพนะครับพี่น้องก็จุลินทรีย์บัดตัวย่อยนะครับพี่น้องตัวย่อยสลาย นะครับยิ่งมีจุลินทรีย์มากเท่าไหร่ การย่อยสลายดีเท่าไหร่นะครับการปลดปล่อยธาตุอาหารก็ย่อมจะดีเท่านั้นนะครับและการได้ใส่เร็วนะครับพี่น้อง จริงๆเมือง บ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องประเทศไทยเป็นความร้อนชื้นนะครับ จุลินทรีย์ทำกิจกรรมได้ดีที่สุดในบรรยากาศแบบนี้แหละแบบร้อนชื้นนี่แหละ จึงเฮ็ดให้มีการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุเร็วนะครับพี่น้อง นะครับบางเทื่อ คือจังสังเกตว่าพี่น้องไถกบต่อเฟืองปีต่อไปเบิดอีกล่ะนะครับเฮ็ดให้ดินขาดอินทรีย์วัตถุได้ง่ายเนื่องจากว่าถือจุลินทรีย์ย่อยสลายไปเร็วนั่นเองจึงต้องเติมลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์ก็มีส่วนสำคัญนะครับพี่น้องนะครับได้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ย่อยเซลลูโลสได้ดีป่ะนะครับ ย่อยได้ดีทำงานได้ดีอากาศผ่านจุลินทรีย์ทำงานสะดวกนี่ก็เฮ็ดให้ปุ๋ยนั่นมีคุณภาพนะครับ บางเทื่อย่อยบ่ทันแล้วยังเป็นตอนครูกเลยพี่น้องก็ฟ้าวไปใส่แล้วสิครับแทนที่มันจะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมามันก็บ่ปล่อยหรือปล่อยมาได้บ่เต็มที่จะปล่อยพวกก๊าซพิษก๊าซเพิษสลายกวางสินะครับพี่น้องฉะนั้นต้อง หมักให้มันย่อยดีๆนะครับจุลินทรีย์ก็มีบทบาทเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เฮามีคุณภาพสูงนะครับพี่น้องต่อมานะครับ การเก็บรักษานะครับหลังจากเป็นปุ๋ยแล้วนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเก็บถูกสุขลักษณะ ใส่ภาชนะมิดชิดยุงห่มบ่ให้ตากแดดตากฝนนะครับก็ย่อมจะส่งผลให้คุณภาพของปุ๋ยอินทรีย์นั้น บ่เสื่อมง่ายนะครับ อ่าหูว่าเป็นปุ๋ยแล้วซะอยู่น้ำมันเอาแต่ฝนสิตกห้ำเอาแต่ไก่สิเคียเอาแต่แดดสิขัวนะครับพี่น้องก็ย่อมจะเฮ็ดให้เกิดการสูญเสียธาตุอาหารง่ายๆนะครับ ที่กล่าวมาเนี่ยก็คือปัจจัยที่ทำให้ปุ๋ยอินทรีย์มีคุณภาพนะครับหรือธาตุอาหารพืชยังคงอยู่หลายที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้นะครับพี่น้องนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับท่านที่หมักปุ๋ยหมักหยังเรียบร้อยแล้วก็พยายามเฮ็ดตามที่หัวใจชาวทุ่งว่านี่แหละนะครับสรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาเฮ็ด มีธาตุอาหารสูงๆมาเฮ็ดนะครับกระบวนการผลิตต่างๆเฮ็ดถูกต้องตามหลักวิชาการตามคำแนะนำเขาให้พลิกกับพลิกเขาให้ปีนกับปีนเขาให้คุ้มกับคุ้มนะครับพี่น้องส่วนที่สามก็คือหาจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ย่อยสลายดีๆเปลี่ยนแร่ธาตุ ได้ดีเยี่ยมมาเป็นตัวย่อยสลายนะครับพี่น้อง และอันสุดท้ายหลังจากเป็นปุ๋ยแล้วก็มีการเก็บรักษาที่ถูกวิธีลดการสูญเสียธาตุอาหารก็จะเฮ็ดให้พี่น้องมีปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพไว้ใส่ให้ใส่หน้าใส่หัวใส่สวนต่อไปนะครับพี่น้องเนาะนะครับเห็นว่ามันเป็นอินทรีย์เห็นว่ามันเป็นปุ๋ยธรรมชาติก็สิปล่อยตามธรรมชาติตามยถากรรมก็ว่า นะครับพี่น้องต้องมีการดูแลรักษา คือกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สงสัยถามเข้ามากับโค้งจากกระจางเนาะพี่น้องเนาะ นะครับธาตุอาหาร ของวัตถุดิบก้อนหมักกับหลังหมักนะครับจะมีค่าบ่เท่ากันนะครับอาจจะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับชนิดของแร่ธาตุและก็การทำงานของจุลินทรีย์เนาะคือจังกรณีของผักตบสวานะครับพี่น้อง ก่อนหมักไนโตรเจนสูงหลังจากหมักลงไปแล้วไนโตรเจนลดลงก็เนื่องจากว่าไนโตรเจนบางส่วนถูกจุลินทรีย์นำไปเป็นพลังงานในการย่อยนะครับพี่น้องส่วนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเพิ่มขึ้นก็เนื่องจากมีจุลินทรีย์ไปเพิ่มความเป็นประโยชน์ให้กับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมให้มีปริมาณโพแทสเซียมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับอ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆสั้นๆนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไหม ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งจะได้นำสาระมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่ะมื้อหน้าฟ้าใหม่พ้อกันพี่น้องมื้อนี้สำบายดีครับ